จันดีพาทัวร์ 10 จุดเช็คอินแห่งเมืองจันทบุรี
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดเช็คอินแรกนะคะ ในการตามรอยของเพจจันดีของเรานะคะ นั่นก็คือ Tea House Cafe by Lux Sugar ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านกาแฟที่เขาทำในบ้านของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ
บรรยากาศในร้าน Tea House Cafe นะคะ ตั้งแต่ทางเข้าร้านจนไปถึงด้านใน บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ สวยงามมากๆ มีขนมหวานเครื่องดื่มให้เลือกรับประทานมากมาย ราคาไม่แพง เหมาะสำหรับการนั่งรับประทานแบบชิลๆ เพลินๆ ทางร้านนะคะจะแบ่งออกเป็นโซนห้องกระจก และโซน outdoor ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางร้านยังได้จัดโซนไว้ให้พวกเราได้ถ่ายรูปด้วยค่ะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับ Tea House Cafe ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดเช็คอินที่2นะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชุมชนขนมแปลกหนองบัวนะคะ ก็จะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์เนาะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ
ตลาดชุมชนขนมแปลก ชุมชนหนองบัว อยู่ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ 10 นาทีค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่นะคะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์มีอายุมากกว่า 100 ปี ภายในชุมชนหนองบัวนะคะ จะประกอบด้วยบ้านเรือนเก่าแก่ ห้องแถวไม้ ที่ตั้งอยู่สองฝั่งของถนน ซึ่งบ้านเรือนนะคะ จะประดับไปด้วยลวดลายฉลุสวยงาม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของชุมชนจะติดกับแม่น้ำหรือคลองหนองบัว ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีขนมและสินค้าเยอะกว่าวันธรรมดาค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถเดินชิมขนมโบราณอร่อยๆที่หาทานได้ยาก ซึ่งเป็นขนมแปลกสมกับชื่อตลาดชุมชนขนมแปลกหนองบัวค่ะ
ชื่นชมชิมอาหารถิ่นจันทบูรสมัยที่ 2 ขนมควยลิงนะคะ เป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวดำนวดจนเหนียว ปั้นแล้วลวกในน้ำจนสุกคลุกด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดละเอียดนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายและงา เหตุที่ชื่อควยลิงก็เพราะว่าเนื่องจากหนองบัว มีพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งมีลิงแสมเยอะมาก ชาวบ้านในสมัยนั้นนะคะกำลังปั้นขนมนี้อยู่ก็เลยปั้นเป็นรูปไอ้นั่นของลิงค่ะ รูปไอ้นั่นของลิง แล้วก็เรียกชื่อขนมนี้ว่าขนมควยลิงนะตั้งแต่นี้มาอ๋อท่อของลิง ขนาดนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าของกินเยอะมาก ใครที่มาเมืองจันทร์แล้วไม่รู้จะไปหาของกินที่ไหนเสาร์อาทิตย์ต้องมาที่นี่เลยนะคะ ชุมชนขนมแปลกหนองบัวค่ะ สวยมากเลยค่ะมีความเป็นมายังไงนะคะ
ครับผม เป็นของที่จันทบุรีนี่เลยครับ คือคุณครูศิลปะครับโรงเรียนวัดจันทนาราม เป็นคนออกแบบคุณครูเขาจะเอามาติดดอกไม้เอง แล้วก็ทำเนี่ยครับตกแต่งเอง ส่วนตรงนี้เป็นกระดาษ
ตกแต่ง
napkin พิมพ์ลายเคลือบแลกเกอร์ไม่หลุดไม่ลอกครับผม ที่จันทร์ตอนนี้ก็จะมีที่ร้านเนี่ยแหละครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ
ร้านเดียว 250 เท่ากันทุกใบเลยครับผม
250ถูกสวยคุ้มราคามากค่ะดู
โดนน้ำได้นะครับโดนฝนโปรยได้ไม่มีปัญหาเลยครับผม
โดนน้ำได้ด้วย ค่ะ
แล้ววัสดุตรงนี้เนี่ยทำจากอะไรอะคะน้อง
เป็นเชือกร้อยด้วยเอ็นครับผมมันจะค่อนข้างแข็ง
อ๋อเ
แข็ง
แรงนะครับ
ป็นเชือกร้อยด้วย
แรง
ใช่จะแข็งแรงกว่าพวกเยื่อกระดาษเพราะเยื่อกระดาษมันจะโดนน้ำไม่ได้แต่ตัวนี้โดนน้ำได้
เอ็น แล้วก็ตกแต่งให้ดูสวยงาม
ใช่
แน่นอน
มาก
สวย
ครับผม
เลยเนาะ
มากค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเป็น unique ด้วยครับก็คือมี1ใบ1ลายเลยคุณครูก็จะออกแบบมาแค่1ใบ1ลายไม่ให้ซ้ำเลยครับผมใช่
อ๋อ ไม่ซ้ำกัน
โอ้โฮสุดยอดเลยอะ
สวยมากเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าประทับใจร้านนี้มาก ของสวยมาก พวกถ้วยชามเนี่ยนะคะ เขานำเข้าจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็หมวกนี่สวยมากเลยค่ะ เจ้าของร้านน่ารักใจดีมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือชุมชนขนมแปลกหนองบัวนะคะ ของกินเยอะมากเลย อิ่มหนำกันเลย
อร่อยด้วยอร่อยทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ค่ะอร่อยมากแบบบางอย่างขนมบางอย่างเราเป็นคนจันทร์เองเรายังไม่เคยได้กินเลย
แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ20 บาท
ใช่ 20-30 บาท เสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนต้องมาที่นี่เลยนะคะ ชุมชนขนมแปลกหนองบัวนะคะ
โอเค
วันนี้นะคะฟ้าฟี่จะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวกันที่คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ก็คือคาเฟ่ยุ้งฉางคาเฟ่ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่แถวแถวหนองบัวนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะคะไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านยุ้งฉางคาเฟ่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันธรรมดา แต่นักท่องเที่ยวก็ยังคงทยอยมากันอย่างไม่ขาดสายค่ะ ส่วนด้านขนมหวานนะคะ มีขนมหวานหลากหลาย ตั้งแต่ราคาหลักสิบจนถึงหลักร้อย รับรองว่าเด็ดดวงแน่นอนค่ะ ส่วนบรรยากาศนอกร้านนะคะ จะมี location ให้เราได้เลือกถ่ายรูปกันมากมาย และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมี background เป็นทุ่งนาสีเขียวชอุ่ม มองแล้วสบายตามากค่ะ รับรองนะคะว่าทุกคนที่ได้มายุ้งฉางคาเฟ่จะต้องติดใจและได้ภาพสวยๆกันเป็นร้อยเลยทีเดียวค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จุดเช็คอินที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือรัตนบุรีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารัตนบุรีสวยมากค่ะ นี่ขณะตอนนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ รัตนบุรีนะคะ ก็จะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ จะบอกนะคะว่าข้างในเนี่ยบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็สวยมากเหมือนอาณาจักรล้านนาเลยค่ะ ทุกคนต้องมาห้ามพลาดเลยค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่เด็ดมากของจังหวัดจันทบุรี และนี่นะคะก็คือความอลังการค่ะพี่สุของเมืองรัตนบุรีนะคะ
อยากให้เพื่อนๆมาพักเนาะอย่างน้อยๆมาเที่ยวน้ำตกพลิ้วแล้วก็แวะทานที่เมืองกาแฟนะคะ
ใช่อยากให้มา ใช่ค่ะ
ก็คือเมื่อกี้เข้าไปแอร์เย็นฉ่ำเลยอะน้องฟ้า
ใช่ค่ะ แล้วก็คือแบบตอนเนี้ยนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วนะคะเนี่ยก็คือตอนนี้เขายังสร้างเสร็จไม่ดี ก็คือจะมีทั้งสองริมฝั่งถนนเลยนะคะ
ใช่
ก็คือฝั่งด้านเนี้ยก็คือใกล้เหมือนจะสำเร็จเต็มที่แล้วแต่ก็คือยังมีฝั่งด้านนี้นะคะที่เขายังต้องดำเนินการสร้างอีกเขาจะมีสร้างอะไรบ้างคะพี่สุ
ใช่ๆโอเค ตรงนี้จะเห็นน้องฟ้าจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะเป็นสระน้ำนะคะตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นสระน้ำแล้วก็มีน้ำล้นเป็นน้ำตกลงมานะคะในโซนถัดไปตรงนู้นเขาก็จะทำเป็นรีสอร์ทที่เป็นโฮมสเตืย์อะเขาจะทำเป็นแบบโฮมสเตย์แบบ5ดาวอะแต่ราคาแบบได
ค่ะ อืม อ ม เออราคาดาวราคามิต้รภาพต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครมาจันทบุรีนะคะห้ามพลาดแลนด์มาร์กนี้เลยรับรองว่าถ้าเกิดมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เนาะ อืม อืม ไม่ผิดหวัง
ร้อนๆก็นู่นเลยน้ำตกพลิ้วเลยค่ะปลาตัวเอฟเลย เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดเช็คอินที่ 5 แล้วค่ะ นั่นก็คือที่เพลินจันทร์โฮมสเตย์ค่ะ ก็ที่นี่นะคะก็จะมีเป็นที่พักนะคะ เป็นโฮมสเตย์มีหลายห้องเลยเนี่ย
เพลินจันทร์โฮมสเตย์นะคะ ตั้งอยู่ในตำบลหนองชิมอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี วันหยุดยาวกำลังมองหาที่พักกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่เพลินจันทร์โฮมสเตย์มีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้เราได้สนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นล่องแพเปียก เล่นน้ำ ชมเหยี่ยวแดง ชมวิถีชาวบ้าน เครื่องเล่นสไลเดอร์ หมอนกระโดด และเครื่องเล่นอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ หรือท่านใดนะคะที่อยากจะร้องคาราโอเกะที่เพลินจันทร์โฮมสเตย์เขาก็จัดให้ค่ะ กิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ พร้อมอาหารทั้ง 3 มื้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลนะคะ รับรองว่าจุกๆแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ เติมไม่อั้นด้วยค่ะ จุกพุงแน่นอนฟินๆกันไปเลยค่ะ สำหรับราคาห้องพักเพลินจันทร์โฮมสเตย์มีดังนี้เลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดเช็คอินที่ 6 แล้วค่ะ ก็คือเป็นโบสถ์สีน้ำเงินนะคะ อยู่แถววัดปากน้ำแขมหนูนะคะ นี่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ
วัดปากน้ำแขมหนู ตั้งอยู่บริเวณสะพานปากน้ำแขมหนู ริมชายฝั่งปากอ่าว เมื่อลงจากสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะถึงวัดปากน้ำแขมหนู สำหรับความเป็นมาของพระโบสถ์หลังนี้ เนื่องจากพระโบสถ์หลังเก่าเริ่มชำรุดทรุดโทรมมากขึ้น เพราะวัดอยู่ติดกับทะเลทำให้โครงสร้างผุกร่อนลุกลามไปจนถึงหลังคา จึงได้รื้อโบสถ์หลังเก่า และก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้น พร้อมหาวิธีที่จะป้องกันไม่ให้โบสถ์หลังใหม่เกิดความชำรุดเสื่อมโทรมเร็ว จึงมีแนวคิดที่จะใช้เซรามิกมาเคลือบชั้นปูนพระอุโบสถ เพื่อป้องกันน้ำเค็ม และใช้ลวดลายสีน้ำเงินตัดกับสีขาวค่ะ
เอาละค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดเช็คอินจุดที่ 7 ของเรากันแล้วนะคะ ก็คือบุฟเฟ่ทะเลปิ้งย่างค่ะร้านอุ๊ยอิ่มไม่ยั้งทะเลซีฟู้ดนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ทะเลนะคะ หัวละ 399 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ
อุ๊ยอิ่มไม่ยั้งทะเลซีฟู้ด มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ กุ้ง หอย ปู ปลา น้ำ ขนมออเดิร์ฟเพียบเลยค่ะ มาทั้งทีนะคะต้องกินให้คุ้มค่ะ บุฟเฟ่ทะเลปิ้งย่างสุดคุ้มไม่จำกัดเวลา ฟรีน้ำดื่ม น้ำอัดลม น้ำผลไม้ สำหรับท่านที่ชอบทานหมูกระทะนะคะ สามารถเพิ่มเตาหมูกระทะได้ค่ะ ทางร้านไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ทางร้านนะคะไม่จำกัดเวลาในการทานอาหารด้วยค่ะ ร้านนะคะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ทางร้านนะคะมีบริการจัดอาหารสำหรับทัวร์มื้อเช้ากลางวัน สถานที่ตั้งนะคะ ถนนหาดเจ้าหลาวจันทบุรี จากวงเวียนปาพยูน เลี้ยวซ้ายมาประมาณ 700 เมตร ร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงข้ามกับทิพย์วิมานรีสอร์ท เยื้องๆกับทางเข้าโรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีชค่ะ มาเที่ยวเมืองจันทร์ทั้งที อย่าลืมแวะมาทานอาหารที่อุ๊ยอิ่มไม่ยั้งทะเลซีฟู้ดกันนะคะ 399 ค่ะ 399 ราคาเดียว รับรองฟินๆกันทั่วหน้าเลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงจุดเช็คอินจุดที่ 8 ของเรานะคะ นี่ก็คือบ้านอิ่มสุขรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาลูกเพจทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ว่ามันจะร่มรื่นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
บ้านอิ่มสุขรีสอร์ท รีสอร์ทบ้านสวนริมทะเล ผู้มาเยือนจะได้สัมผัสทั้งบรรยากาศของบ้านสวน คลอง และทะเล ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้นานาพันธุ์ โดยวัสดุตกแต่งที่คัดสรรจากของเก่าหลากหลายที่มา ทำให้บ้านพักแต่ละหลังแตกต่างกันอย่างมีเอกลักษณ์ค่ะ วันหยุดท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาที่พักผ่อนสงบๆ ฟ้าแนะนำนะคะ บ้านอิ่มสุขรีสอร์ทจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ไปดูบ้านพักที่ติดริมทะเลนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูบ้านพักอีกฝั่งหนึ่งนะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ รอบๆคือเป็นธรรมชาติเงียบสงบนะคะ ฟังเสียงนกเสียงไก่เสียงกา <laughs>
จุดเช็คอินที่ 9 และ 10 ชุมชนริมน้ำจันทบูร ชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบุรีด้านตะวันตก แต่เดิมรู้จักกันในชื่อที่เรียกกันติดปากว่า บ้านลุ่ม ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนและยวน อพยพตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมาได้พัฒนามาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าของจันทบุรีที่สำคัญแห่งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันคือสถานที่ท่องเที่ยวที่หากใครที่มาเยือนจังหวัดจันทบุรีแล้วไม่ควรพลาด มีจุดเริ่มต้นจากเชิงสะพานวัดจันทร์ เป็นแนวไปตลอดจนถึงชุมชนตลาดล่าง บริเวณที่เรียกว่าท่าเรือจ้าง อาคารส่วนใหญ่เป็นที่พักอาศัย และร้านค้าของชุมชนที่มีอายุเกือบ100 ปี ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มีลักษณะเป็นตึกแถวโบราณ ลวดลายไม้จำหลักอ่อนช้อยงดงาม อยู่ตามบานประตูหน้าต่างและมุมอาคาร ซึ่งจะพบรูปแบบเรือนขนมปังขิงปะปนอยู่ด้วย เพราะชาวจันทบุรีได้รับอิทธิพลจากการติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศ เมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 จึงถือว่าเป็นย่านประวัติศาสตร์ของจันทบุรี อาสนวิหารพระนางมาลีอาปฏิสนธินิรมนจันทบุรี โบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมนตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก มีลักษณะตามศิลปะแบบโกธิก มีหลังคาเป็นยอดแหลมแต่ได้มีการรื้อส่วนแหลมออกในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อไม่ให้เป็นเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศ มีการตกแต่งโบสถ์ไม้ฉลุลายประดับกระจกสี เป็นรูปนักบุญในศาสนาคริสต์ รูปปั้นพระแม่มารีสีหน้าสงบ เปี่ยมประกายเมตตา ยืนอยู่หน้าวิหารทรงโกธิกซึ่งดูยิ่งใหญ่ หากภายในกลับมีแต่ความสงบเย็น และงดงามด้วยศิลปะตกแต่งแบบยุโรป อาคารอันงดงามนี้ ยืนหยัดผ่านกาลเวลามากกว่าศตวรรษ โบสถ์พระแม่ปฏิสนธิจึงมิเป็นเพียงโบสถ์ที่สวยงามที่สุดเท่านั้น หากยังเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผองชาวคริสต์ทั้งปวง มิเพียงเฉพาะเมืองจันทบูร แต่ครอบคลุมไปทั่วฝั่งทะเลตะวันออกเลยทีเดียว โบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมนจึงเป็นส่วนหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ